สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง JASMINNIIIZ นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ นี่เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะจัดจะมาสุ่มของในเกม Free Fire กันนะคะ มาทดสอบความเกลือต้อนรับปีใหม่กันว่า Free Fire ยังคงเกลือหรือเปล่า บอกเลยรอบนี้จะรีวิวแบบไม่อวยกันไปเลย ไม่อวยเกมไม่อวยอะไรทั้งนั้น เกลือบอกว่าเกลือดวงดีก็บอกว่าดวงดีสำหรับใครที่สุ่มของอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยเป็นนาทีนาทีไปเนี่ยใครดวงดีหรือใครดวงไม่ดีใครหมดเท่าไหร่อะไรยังไงในกิจกรรมไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้อนรับปีใหม่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกันนะคะ ทุกคนรวมถึงจัดด้วยซ่าโอ้ เปิดมาก็ขออวดนิดนึงนะคะ แคนอันดับหนึ่งประเทศไทยว่ะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำเหงื่อน้ำขี้ไคลของลูกแคนพี่เอง <laughs> ไม่ได้เล่นสักเกมแคนอันดับหนึ่งครับน้องไม่ต้องไม่ต้องอิจฉานะใครอยาก test clan จัดใครอยากอยู่จัดก็เข้า clan มาไม่เล่นเตะออกครับ <laughs> เราต้องการแรงงานนะครับในการ war clan นะครับเดี๋ยวมาสุ่มชุดก่อนชุดแรกเจ้าเหมียวทมิฬหญิงน่ารักปะวะก็น่ารักดีนะเข็มขัดหน้าแมว แต่ว่าอยากให้ Free Fire เอาเข็มขัดรูปหัวควายมารูปกะโหลกควายเดี๋ยวจะสุ่มอันนี้ค่ะเอาอะไรออกดีคะพี่เอา เอ เค กับอาหารแมวออกเหรออันไหน เอ เค วะอันนี้เหรออันนี้เหรออ่ะเอานี้ออกเหรอได้ขอมาพี่จัดให้อู้ทำไมมันลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะมันลดทุกคนปะน่าจะลดทุกคนแหละสุ่มแม่งเลย ไม่ต้องดีใจหรอกเฮ้ยอันต่อไปลด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ควรลดแหละแหมได้แต่อะไรก็ไม่รู้นี่ โอ้โหระเบิดก็ไม่ได้ตู้นี้นะคะเริ่มต้นปีใหม่แต่ว่าตู้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ เลือกทรงแล้วออกอันท้ายเฮ้ยทำไมวันนี้มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วะเฮ้ย โอ้ได้ระเบิดมาแล้วสักพักได้ชุดโอ้สี่อันบนสี่อันบนพี่เอา เอ เอ็น กับ เอ เค ออกผมสุ่มละได้สี่เพชรเองโอ้โห ไม่เออทำไมมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอดีละไม่ใช่หรอดีดีอยู่นะ ชิบหายละดูจากทรงละอาการไม่ค่อยจะดีอาการไม่ค่อยจะดีเฮ้ยมันมีอันนี้ว่ะถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองโหวตกันขำๆไหมใครคิดว่าจะได้ชุดนะคะกดยิ้มใครบอกว่าไม่ได้ชุดกดร้องไห้เออไหนขอดูดิไอฟังก์ชันนี้ยังไม่เคยเล่นกดยิ้มได้ชุดนะคะกดกล่องได้ร้องไห้ไม่ใช่กดร้องไห้ได้กล่องอ๋อนี่ไงมันอ๋อมันมีให้กดตรงนี้อ่ะฉันกดยิ้มเลยเพราะว่าฉันอยากจะได้ชุดเลยฉันไม่ได้อยากได้กล่องน้ำเกลืออันนี้ไม่เอาคนบอกจะได้กล่องโอ้ หลีจีดร้อยห้าสิบเก้าต่อเก้าสิบโอ้โหคิดว่าพี่เกลือหรอ <laughs> อายหาย ตามคาดนั่นแหละเนาะคน Free Fire แม่งพูดถูกงี้นี่กาข้อสอบมั่วก็แม่งยังถูกอะบอกเลยชุดผู้หญิงเหมาตู้ชุดผู้ชายชุดผู้ชายเอาอะไรออกคะเอาอันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงออกเถอะแม่งเกะกะอุ้ยทรงชาร์จค่าสถานะเจาะเกาะการระยะดีปะวะเอาสองอันนี้ออก อ่ะอันนี้ไม่ลดราคาโอ้แย่จังของผู้หญิงแม่งลดราคาทำไมของผู้หญิงถึงถูกกว่าวะ นึกว่าอันแรกเก้าเพชรนึกว่าจะได้ซองชาร์จปะโถแย่จัง ทุกคนไอวอเอามาทำไม เฮ้ยกดสองครั้งได้ไอวออ่ะ ซองชาร์จไม่ได้เลย โอ้ ได้ลูกซองอ่ะได้ลูกซองไปผายละเหลือสามอันสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้นี้ไม่เหมาอ่ะเฮ้ย สุ่มหกครั้งได้ว่ะโอ้โห เรายังไม่หมดกับตู้สุ่มแปดทีแต่ตู้นี้นะคะของที่จะเอาออกกะว่าจะเอาอันนี้ออกเอาออกเลยนี่ตู้นี้ขอไม่เหมาไม่เหมาโชยสักทีพี่ต้นกล้าเหมาอันนั้นมันต้นกล้าต้นกล้าหน้าเกลือ โอ้ย โอ้ย เหลือสี่ช่องอีกแล้วค่ะทุกคน พื้นอะไม่ได้ปูตัวหนอนละ น่าจะปูด้วยเกลือเกลือทะเลหาดอันดามัน import จากตรังจากทรงละไม่น่ารอดว่ะน่าจะเหมาว่าตู้นี้ เฮ้ยไม่เหมา ไม่เหมาไม่เหมารางวัลใหญ่ได้กดเจ็ดครั้งไม่ได้กดแปดครั้งชุดปีกนกทองพี่ไม่ต้องสุ่มก็ได้มั้งว่าพี่มีแล้วอุ้ย สุ่มสักหน่อยไหมแค่สามโทเค็นเองน่าหมดไม่เยอะว่ะน่าจะหมดไม่เยอะทุกคนอันเนี้ยสุ่มพอไม่ได้สุ่มสุ่มทีแล้วสุ่มบานเลยทีนี้อ่า เดี๋ยวจะกดโชว์นะคะกดเอาโทเค็นแค่สามอันมาดูกันนะว่าจะดวงดีได้กังกุงกังเกรงหรือเปล่า อุ้ยสามโทเค็นน่าจะชิวจัดพี่ว่าเนี่ย อ่ะดูจากทรงแล้วไม่น่าชิวละ ขออีกทีนึงโอ้บัตรสร้างห้องโคตรของแรงนะตอนนี้โอ้ อะไรเนี่ยทำไมรอบนี้มันเอากางเกงเขียวมาเยอะจังเลยวะ หมดอะ โอ้ยมันจะได้แต่ไม่ได้ว่ะพี่มีแล้วนะฮะเคียวอันนี้นะพี่มีแล้วเหรอเคียวอันนี้น่าจะยังไม่มีนะเดี๋ยวออกไปดูก่อนเคียวพี่ยังไม่มีอ่ะกดแล้วแหละ ถามเอ็กก่อนเอ็กไม่อุ้ยได้แล้ว กดไปประมาณห้าร้อยไหมทุกคนกดประมาณสี่ห้ารอบวันนี้เราจะสุ่มเอา skin ปืน Woodpecker กดหนึ่งร้อยครั้งการันตีปืนหนึ่งกระบอกจริงๆเหรอสุ่มแบบอ่าได้มีคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าขอสุ่มแบบไม่อวยค่ะเพชรมีอยู่ หกหมื่น ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ เพชรวันนี้เราจะสุ่ม skin ปืน Woodpecker แบบไม่อวยนะคะทุกคน skin อันนี้นะมันจะใช้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โทเค็นที่จะต้องอัพตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปถึงเลเวลเจ็ดใครใช้ปืนนี้นะคะไม่รู้ว่าควรจะมีไหมก็อ่านค่าสถานะเอานะตอนเลเวลเจ็ดเนี่ยมันก็จะบวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งลด magazine หนึ่งนะแต่ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยมันก็จะกระหล่องก้องนะคะมันก็จะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวลองมาสุ่มก่อนละกันเนาะสุ่มแบบไม่อวยนะคะตู้นี้ดวงดีก็ว่าดีดวงไม่ดีก็ว่าเกลือนะคะอ่ะกดก่อนเลยละกันแบบสิบนะคะเพื่อความประหยัดเวลานะกดมาก็ยังไม่ได้อะไรก็ยังคงเกลืออยู่เหมือนเดิมกดมารอบที่สอง ก็ยังไม่ได้อะไรโทเค็นก็ยังไม่มาเลยหรือเปล่ากดไปแล้วสองทีนะคะยี่สิบครั้งยังไม่ได้โทเค็นเอาไว้แลกเลยสักอันค่ะ อ่ะจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะกดไปแล้วสามที กดไปแล้วสี่ทีเฮ้ยโทเค็นมันเอาจากไหนวะอ่าขอโทษนะคะมันทำยังไงเอา e effect อันนี้ออกคะมันแบบว่าสะเทือนหูตลอดเวลาทุกครั้งที่กดมันก็จะรู้สึกน้อยๆรู้สึกดวงไม่ดีเท่าไหร่อันนี้เรากดไปกี่ทีแล้วนะคะกดไปสองทีสามทีใช่ไหมยังไม่ได้ อันนี้คือกดไปเท่าไหร่แล้วนะสี่ทีไหมห้าที อันนี้ห้าอันนี้คือห้าทีใช่ไหมอันนี้คือห้านะถูกไหมอันนี้หกอ๋ออันนี้หกทีแล้วกดไปหกทีก็ยังไม่ได้นะคะกดจนมึนค่ะไม่ใช่มึนเลยหรอกมึนไอเสียงบ้านนี่มากกว่า เจ็ดทีก็ยังไม่ได้นะคะมีคนเคยบอกว่าการันตีสิบทีนะคะแปดทีก็ยังไม่ได้ค่ะอ่ะเรามาดูนะคะว่ากดครบ หนึ่งพัน ทีเนี่ยจะได้จริงหรือเปล่า เก้าทีค่ะยังไม่ได้นะคะ ปืนอะไรอะปืนซ้ำไอเวน อันนี้กดทีเท่าไหร่แล้วนะคะเราจำแค่ว่า หกหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ อ่ะเพชรเริ่มต้นเราประมาณนั้นสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมสิบเอ็ดอ่ะนี่กดครั้งที่สิบสองกดครั้งที่สิบสองค่ะก็ยังไม่ได้นะคะครั้งที่สิบสามค่ะก็ยังไม่ได้นะคะใครจะสุ่มตู้นี้คิดดีๆนะคะครั้งที่สิบสี่ค่ะคิดดีๆนะคะอันนี้คือครั้งที่สิบห้าก็ยังไม่ได้นะคะครั้งที่สิบหก ชาติไหนจะได้วะครั้งที่สิบเจ็ด ครั้งที่สิบแปดก็ยังไม่ได้นะคะครั้งที่สิบเก้า ยังไม่ได้ครั้งที่ยี่สิบ โอ้โหได้ไหนวะเนี่ยรอบนี้ได้อันซ้ำว่าละทุกๆสิบทีการันตีหนึ่งกระบอกรู้เรื่องสุ่มจนไม่อยากจะนับแล้วทุกคนเอ้ย อ่ะกดต่อนะคะยี่สิบผ่านไปยี่สิบเอ็ดผ่านไปนี่ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสามก็ยังคงไม่มายี่สิบสี่ก็ยังไม่มายี่สิบห้าก็ยังไม่มีอะไร ยี่สิบหกก็ยังไม่มีอะไรยี่สิบเจ็ดโอ้ยอ่ะยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบเก้าอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้กระบอกหนึ่งละเราจะครบสามสิบทุกๆสิบมันจะได้หนึ่งกระบอกมาลุ้นกันเตรียมตกใจแป๊บรอบนี้สามสิบเตรียมนะเตรียมตัวตกใจนะรอบที่สามสิบโอ้ยทุกคนมันจะต้องได้แน่เลยสุ่มแบบไม่อวยเฮ้ยสุดยอดไปเลยเฮ้ยได้ของจริงว่ะเฮ้ยได้จริงเฮ้ยได้ Woodpecker ไม่ได้ได้ซ้ำว่ะเฮ้ยได้เฉยร้อยห้าสิบคูณกดไปสามสิบครั้งหมดไป สี่พันห้าร้อย ที่ว่ารอบนี้แดกเพชรเยอะกว่าทุกทีนะคะปกติมันจะมาในรูปแบบของตู้สุ่มแปดทีมันจะหมดอยู่แค่ ไม่ถึง สี่พันห้าร้อย เพชร รอบนี้นะคะ สุ่มแบบไม่อวยคลังแสงอาวุธแดงเดือดอันนี้นะคะ Woodpecker กด สามสิบ ทีหมด สี่พันห้าร้อย ไม่คุ้มโคตรเกลือ แล้วก็ให้ไปแลกโทเค็นแลกโทเค็นแลกอันไหนแล้วเนี่ย โทเค็นอัพ Woodpecker อ๋อแลกได้แลกได้ สามร้อย โทเค็นอ๋อยังดีนะแลกได้ สามร้อย โทเค็นสามร้อย โทเค็นเนี่ยเราก็จะประหยัดไป สามพัน นะคะ ประหยัดไป สามพัน เรามาดูนะ รอบนี้นะ สี่พันห้าร้อย จดก่อน สี่พันห้าร้อย ได้โทเค็นฟรีมา สามพัน แลก สามร้อย อันเท่ากับ สามพัน เพชร เดี๋ยวเราไปอัพ skin ปืนกันดีกว่าป่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนจะอัพ skin ปืนเราต้องกดโทเค็นให้มันครบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โทเค็นอุ๊ยอันนี้น่ารักอะกดซื้อก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โทเค็นลบสามร้อยก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็นเราต้องกดโทเค็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็นในกล่องสุ่ม ในกล่องสุ่มรู้สึกว่า
I have a vision and I will achieve
มันจะคุ้มสุดนะคะเท่าที่เคยทำมาเนาะกด max สี่พันห้าร้อย ลบไปเท่าไหร่วะเรากดทีละ สองพันสี่ร้อย นะคะ ได้สองร้อยเก้าสิบเป็นเท่าไหร่วะห้าร้อย ได้บวกอีกสามร้อยเป็นเท่าไหร่สามร้อย สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยตอนนี้เก้าร้อยละกดอีกรอบนึงได้ไหม เก้าร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า พอครบเป็นสามร้อยอ่ะน่าจะครบละ หนึ่งพันสี่ร้อย โทเค็นกล่องฟรีฮะกล่องฟรีตรงไหนชิบหายแล้วกล่องฟรีอยู่ไหน Woodpecker นะคะ Woodpecker เรามาอัปเกรดกันก่อนเนาะหน้าอัปเกรดตอนเลเวลหนึ่งอันนี้คิดให้ดีๆก่อนซื้อนะคะสำหรับคนที่เพชรไม่พอที่จะอัปเกรดไปจนเลเวลเจ็ดนะคิดให้ดีๆก่อนซื้อนะคะถ้าเกิดเรากดได้มาแค่ปืนนะคะได้มาแค่ปืนเนี่ยค่าสถานะเริ่มต้นมันบวก damage แค่หนึ่งนะ damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลด magazine สองนะคะถ้าอัปเกรดเป็นเลเวลสองค่าสถานะปืนยังไม่อัปเกรดนะจะได้มาแค่แถบสังหารเท่านั้นนะคะถ้าเกิดเป็นเลเวลสองนะตอนเลเวลหนึ่งไม่มีนะใช้สามสิบโทเค็นนะ อ่ะสามสิบโทเค็นก็ถ้าตีไปซื้อโทเค็นก็สามสิบคูณสิบเป็นสามร้อย สามร้อยเพชรนะคะอ่ะถ้าเกิดเป็นเลเวลสามจะได้โมเดลใหม่ซึ่งต่างจากเลเวลหนึ่งนิดหน่อยอ่ะเลเวลหนึ่งอันนี้นะอันนี้เลเวลสามนะคะจะได้แค่โมเดลใหม่เปลี่ยนไปนะคะค่าสถานะยังไม่ได้อัปเกรด พอเลเวลสี่ปุ๊บอันนี้ค่าสถานะอัปเกรดขึ้นมาละก็คือถ้าใครอยากให้มันอัปเกรดอย่างน้อยๆต้องเลเวลสี่มันจะได้เอฟเฟกต์ปะทะด้วยนะคะเอฟเฟกต์เวลาใช้ปืนนะอันนี้ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนะคะอัพตอนเลเวลสี่ เรียบร้อยพอเลเวลห้าปุ๊บอันนี้ค่าสถานะปืนก็ยังไม่อัปเกรดนะเดี๋ยวไปดูก่อนตอนเลเวลสี่เนี่ย damage จะสองนะคะขึ้นมาหนึ่งนะอัตราการยิงหนึ่งเหมือนเดิมลด magazine หนึ่งนะคะแต่อันเดิมเนี่ยลด magazine สองก็คือ damage เพิ่มขึ้นนะคะลด magazine ลดลงนะคะแต่อัตราการยิงยังคงเท่าเดิมนะอ่ะดูนะเลเวลห้านะคะเอฟเฟกต์สังหารนะคะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนยิงนะคะออกจากปากกระบอกปืนอันนี้ใช้สองร้อยสี่สิบโทเค็นในการอัปเกรดนะคะ พอเป็นเลเวลหกปุ๊บนะคะมันจะปลดล็อก ability นะคะเมื่อทำ damage ต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ถ้าเกิดเรายิงคนที่ยิงอยู่เนี่ยเราจะได้อ่า ability เพิ่มขึ้นซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะใครที่เป็นผู้รู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะคะแล้วก็ได้โมเดลใหม่ด้วยต่างจากตอนเลเวลสามมานิดนึงต่างไงวะอ๋อเขาของปืนมันเพิ่มขึ้นค่ะตอนแรกเนี่ยมีเขาใหญ่อันเดียวทีเนี้ยมีเขาใหญ่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันค่ะอู้หนักเลยทีเนี้ยโดนสวมเขาเยอะกว่าเดิมอันนี้นะคะใช้สี่ร้อยโทเค็นในการอัพนะคะเลเวลหกนะ ต่อไปค่ะเลเวลเจ็ดค่ะ อันนี้แหละ โมเดลใหม่ โมเดลแบบขั้นสุด ขั้นสุดยอดนะคะ อ๋อ มันคือมงกุฎเหรอ นึกว่าเขา นี่นะ แล้วก็จะได้ท่าทางของ skin ปืนด้วย อ่ะ อัพเลย อัพเลเวลเจ็ดเนี่ย ได้แค่ท่าทางนะคะ กับอ่ารูปลักษณ์ปืนที่เปลี่ยนไปนะสำหรับ skin ปืน Woodpecker นี้นะคะ จัดหมดไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เพชรนะ รู้สึกว่าหมดเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าตอนทุกทีที่เราสุ่ม skin ปืนอ่าตัวปืนอัพเวลอันเนี้ยมันจะเป็นตู้สุ่มแปดทีใช่ปะมันจะหมดน้อยกว่านี้ แล้วรอบเนี้ยจัดหมด สี่พันห้าร้อย ซึ่งจัดอะก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาหมดกันเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แต่ สี่พันห้าร้อย ตรงเนี้ยจัดการันตีว่ายังไงจัดก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดจัดไม่ได้ได้ตัว skin ปืน Woodpecker เนี่ยจัดก็น่าจะได้โทเค็นนะคะ เอาไปแลกตัว skin ปืนอยู่ดี แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่ว่าเราได้ปืน Woodpecker เลยเนี่ยโทเค็นที่เราได้มาเราเลยแลกตัวโทเค็นอัพปืนได้ ซึ่งรอบนี้เนี่ยรวมๆแล้วนะคะ ด้วยความที่จัดไปเปิดกล่องสุ่มด้วยนะคะ กล่องสุ่มโทเค็นเนี่ยหมดไป เก้าพันหกร้อย เนาะอันนี้คือใช้ส่วนลดแล้ว ถ้าไม่ได้ใช้ส่วนลดเนี่ยจะหมดประมาณ หมื่นสองพัน รวมๆแล้วปืนเนี้ยก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าถ้าเกิดคนงบน้อยหรืองบปานกลางนะอัพแค่ถึงเลเวลสี่พอนะคะ เพราะว่าค่าสถานะมันมีถึงตอนปืนเลเวลสี่แต่ถ้าเกิดใครมีงบหรืองบเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดันไปจนสุดจนเลเวลเจ็ดเอาโมเดลปืนนะคะ เอาท่าทางได้ รวมๆแล้ววันนี้เกลือไหมก็ถือว่าเค็มในระดับปานกลางอย่างนี้ละกัน ก็ไม่ถึงกับว่าดวงไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะตอนตู้สุ่มแปดทีแล้วก็กดหกทีได้บ้าง กดเจ็ดทีได้บ้างนะคะ แต่ก็มีตอนกดแปดทีได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะลองมาสุ่มแบบไม่อวยอีก ดูกันว่ารอบหน้าเราจะดวงดีบ้างหรือเปล่า ก็อยากจะรอดูเหมือนกันว่าดวงเนี้ยถ้าสุ่มของทั้งปีจะดวงดีสักกี่รอบ หรือจะดวงไม่ดีเลย โอ้โห เอฟเฟกต์ก็มาช้าเหลือเกิน นี่คือแบบเสี่ยงดวงสุดๆ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ นี่กลับมาลงคลิปแล้วนะ ใครที่บอกว่าคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย